One Day Trip พาเที่ยวชิลๆที่อำเภอคีรีรัฐนิคม จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีที่ไหนบ้างไปดูกันค่ะ พวกเราเดินทางออกจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มุ่งหน้าสู่ตลาดเกษตร2เพื่อซื้อตั๋วรถตู้สุราษฎร์คีรีรัตน์ ตอนนี้พวกเราถึงอำเภอคีรีรัฐนิคม พวกเราต่อรถส่วนตัวเพื่อที่จะไปคลองน้ำใส หากเพื่อนๆคนไหนไม่มีรถส่วนตัวนะคะ ที่นี่มีบริการให้เช่ารถด้วยค่ะ ถึงกันแล้วนะคะ คลองน้ำใส unseen ของอำเภอคีรีรัฐนิคม แค่เดินเข้ามานะคะ เห็นน้ำใส เป็นคลองน้ำใสสมชื่อจริง ๆ เลยค่ะ หากเพื่อนๆกลัวหิวนะคะ ที่นี่มีของกินของขายเยอะมากค่ะเช่นลูกชิ้นทอด ไก่ย่าง หรือจะเป็นห่วงยางให้เช่า หลังจากช็อปของกินเสร็จนะคะ พวกเรามาเล่นน้ำกันต่อเลยค่ะ ที่นี่น้ำใสสมชื่อคลองน้ำใสจริง ๆ เลยค่ะ จะมีบริเวณที่น้ำลึกและน้ำตื้นนะคะ แต่ที่พวกเราเล่นสามารถกระโดดได้สบายๆเลยค่ะ หลังจากที่พวกเราเล่นน้ำกันจนเหนื่อยแล้วนะคะ พวกเรามุ่งหน้ากันไปต่อเลยค่ะ พวกเราจะไปที่โรงคั่วกาแฟบ้านกลางดงกันนะคะ ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนร่มรื่น และกลิ่นกาแฟหอมๆที่คั่วเองกับมือ ที่นี่นะคะ พวกเราสามารถคั่วกาแฟเองกันได้เลยค่ะ หรือใครที่ไม่ได้กินกาแฟนะคะ ก็มีเมนูอื่นให้สั่งค่ะ ไปนั่งจิบน้ำห้อยขาริมธาร หรือจะถ่ายรูปก็ออกมาแนวเก๋ๆได้เหมือนกันค่ะ ใครที่กำลังทำงานเรียนหรืออยู่ในช่วงสอบกำลังเครียดๆนะคะ แนะนำให้มาที่นี่เลยค่ะ รับรองว่าคุณสามารถผ่อนคลายและหายเครียดได้แน่นอนเลยค่ะ One Day Trip ที่อำเภอคีรีรัฐของเราได้จบลงไปแล้วนะคะ อยากให้เราไปที่ไหนติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ